สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเชียงใหม่เจ้า
มาเชียงใหม่กะ โอ้ คนเชียงใหม่ ผมพูดไม่ได้หรอก <laughs> แต่ไปเชียงใหม่บ่อยอยู่ เออ
แม่ฮ่องสอนแล้วก็
เอ๊ะ โอ้ย Elle vient de Chiang Mai. Chiang Mai, oui. Parce que dans Chiang Mai, il y a encore les gens qui connaissent bien la- l'apprentissage de tissage. Oui. อันนี้เป็นผ้าไหมหรือว่าผ้าฝ้ายครับ ผ้าฝ้าย c'est le coton อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวเข้าไปดูกัน มาชื่อโอ้โชคดีมากเลยมามาเห็นคนเชียงใหม่ทอ เคยได้ยินแต่ตำนาน อืมอันนี้
วันเดียวค่ะ
ไปมา
วันเดียววันนี้วันพุธก็จะปิ๊กละ
มา วันพรุ่งวันพรุ่งนี้กลับเลย มานี่วันเดียว
มาสองสองสามวันแล้วค่ะ
สามวันแล้ว อ๋อเหรอ โอ้โชคดีมากเลย งั้นถือว่าโชคดีแล้ว มาไม่ได้เห็นกิจกรรมของชาวเหนือ อืม Là, c'est voilà. Là, c'est le tissage après. Là, il est, il est en train de préparer les. Oui. Voyez, c'est le coton. C'est le coton. โอ้ เป็นฝ้ายคุณภาพสูงมากเลยเนี่ย เนียนมือเลยอะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ เขาเรียกอะไรนะเขาอิ่วเหรอ บ้านบ้านเราเรียกอะไรนะ
ฝ้ายค่ะ
ฮะ
ฝ้าย
ไม่นะวิธีการอะ
อ๋ออิฐฝ้ายค่ะ
ฮะ
อิฐ
อิฐ อิฐ
ของหนูนี่เขาเรียกว่าอิฐฝ้าย
อิฐฝ้ายเหรอ
อันนั้นจะเป็นปั่นฝ้าย
อ๋ออิฐฝ้าย
ใช้เทียนปั่นฝ้ายอันนี้เป็นอิฐค่ะ
อิฐฝ้าย อ๋อ เมื่อกี้เห็นมองอยู่ข้างหลังก็เสียวเล็บเหมือนกันนะ กลัวมันเข้าไปด้วย
ไม่ค่ะไม่เข้ามันเป็นไม้แบบลื่นๆเลย
อ๋อ มันลื่น
แบบหนูเอามือไว้
ไหนไหนไหนดูสิ
เขาก็ไหลไปเลย
ไหนดูสิ
ลองจับดูค่ะเขาจะเงาเงา
อ๋อมันจะลื่นๆอ๋อ
ใช่
มันจะลื่นๆไม่ได้สากไม่อะไรเนี่ย
ไม่ได้สากไม่ได้แบบทาเข้าไปนะคะ
ดูสิ ให้เราดูเมื่อกี้ลุ้นอยู่ว่าจะ เล็บจะเข้าไปด้วยไหม
Et ça, c'est le coton euh,
C'est le coton, oui, c'est le coton, c'est très très bonne qualité.
euh, naturel, hein.
Oui, c'est naturel.
Et après, elle le passe là-dedans.
Et en fait, dedans, et puis,
Et ça devient comme ça devient ça.
et voilà. อันนี้ก็หลังจากอ๋อยังมีเม็ดอยู่ อันนี้ยังมีเม็ด Il y a
Ah non, ça, c'est ça, c'est
tu vois, il y a les graines. Oui, oui, il y a les graines dedans, oui.
ah oui, ça, c'est ce qui est. euh,
Voilà, c'est c'est naturel. Et là, ah, c'est là, et puis elle écarte là.
c'est et après.
อ๋อทำไมมันเป็นก้อนๆน่ะ หรือว่าเขาทำอืม
อันนี้มันจะมีเครื่องตีค่ะ
อ๋อตีแล้ว ตีแล้วต้องเป็นแบบนี้
Ah oui, ça enlève les graines.
อ๋อ
Ça enlève les graines.
Là, il est en train d'enlever euh, les graines, là. Viens voir, <laughs> viens voir le, le doigt. Ah, tu te le, <laughs> le doigt. อืม c'est c'est risque <laughs> c'est ดูดูดู
Ah oui, d'accord, je comprends comment ça marche.
เออมันจะลื่นๆโอ้
Ah oui.
โอ้ดีใจมากเลยได้มีคนเชียงใหม่มาทำอะไรให้ดูถึงกรุงเทพเลยเนี่ยพรุ่งนี้ก็กลับเห็นบอกว่ากลับกันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะกับพวกนี้ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
วันนี้วันสุดท้าย โอ้โชคดีมาก เมื่อวานมากี่มาไม่เห็นนะ เมื่อเมื่อมาแปดโมงเช้า มาแปดโมงเมื่อวานนี้
อ๋ออาจจะ
มากี่โมงเมื่อวานเนี้ย
มาตั้งแต่เจ็ดโมงค่ะ
เจ็ดโมงอ้าวทำไมไม่เห็น หรือว่าไม่ได้เดินมาอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้มาทางนี้หรือเปล่าคะเพราะว่าจะ
ก็เข้าทางนี้นะ แต่มองมา เออ
คือเขาแม่แม่เขากินข้าวเช้ากันอยู่อาจจะ
อ๋อเหรอสวัสดีครับคุณแม่ <laughs> ใส่ชุดเต็มยศเลยนะวันนี้ ชุดอะไรเนี่ย ไทยเขินเหรอ ไทยลื้อ อ๋อ ไม่ใช่เขินเนาะ ไทยลื้อ อ๋อ Tu vois la la fille, la dame qui est est habillée en tenue traditionnelle ไทยลื้อ
D'accord.
ไทยลื้อ อ๋อ ที่มามากันเนี่ยไทยลื้อกันหมดเลยเหรอ
ไม่ค่ะหนูหนูเป็นหนูคนลำปางบางคนมาบางแม่ก็มาจากแม่แจ่ม
คนลำปาง อ๋อ อ๋อ อันนี้คนลำปาง
Et alors là, elle file, et là, d'abord là, et après ça va là.
D'abord là et puis c'est vous voyez les là
Mais c'est déjà du fil ce qu'elle passe.
c'est
À, à mon avis, ça passe là.
oui, c'est déjà fil, oui, ça vient d'ici, oui, oui.
Ouais. Ouais, ouais.
แล้วเข็นฝ้ายเขาเตรียมตัวมาแล้ว Ça et puis cette étape c'est c'est simplement pour euh, comment ça s'appelle la pour faire le fil, oui
C'est un fil, mais un peu gros. Ouais.
oui อืมแล้วเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> เออ
D'accord. Et après, elle tisse.
อ๋อดูดูดู
เรียกว่าการอิดฝ้าย ฝ้าย
อิด
ออ่างสระอีดอเด็ก
เห็นแต่ตอนสมัยเป็นเด็กๆอ่ะก็ไม่ได้เห็นบ่อยนะไม่ได้ไม่ได้เห็นแบบนี้เป็นสี่สิบห้าสามสิบสี่สิบปีแล้วเนี่ยอันนี้งานงานฝีมือที่เขาทำอยู่ตัวนี้ก็คือของของหมู่บ้านหรือว่าไงเป็นของโอท็อปหรือว่าไง
ไม่ค่ะเป็นเรียกว่ายังไง
เป็นเป็นบ้านๆเลยไหม
คืออย่างอย่างชุมชนแม่แจ่มเขาก็ยังมีมีทำแบบนี้อยู่ใช่เราเราก็แค่กลุ่มกลุ่มจากคนที่ทำมาอยู่ด้วยกันมาทำด้วยกัน
ก็ยังมีอยู่แบบนี้อยู่อืม อ๋อเป็นกลุ่มๆมาอยู่ด้วยกันทำด้วยกัน
ไม่ใช่โอท็อป
แต่ไม่ไม่ใช่ว่าโอท็อปแต่ว่าก็เป็น
ใช่ค่ะอย่างแม่แม่นี่ก็คือใครถนัดอะไรก็ทำทำแบบนั้นขายทำเองขายเองอะไรอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ อ๋อเพื่อคือเป็นกลุ่มแม่บ้านนะพี่เนาะอืม
เอ่อที่เชียงใหม่เรามีตลาดชื่อตลาด
อะไรนะ
ที่มาร์เก็ตอะค่ะจะขายพวกงานคราฟต์งานฝีมือ
อยู่ตรงไหนเชียงใหม่ไปบ่อยนะ
อยู่แถวทางไปก่อสร้าง
ไปบ่อสร้าง
สันกำแพง
อยู่ที่ไหน
จากจากในเมืองเข้ามามันวิ่งวงแหวนสอง จะอยู่แถวแยกปู่ศรีสันกำแพงอะค่ะ
เอ่อ ควง เอ่อ เอ่อ บวกหาด
ไม่ไม่ใช่ ต้นเปาสันกำแพงอะค่ะ
ต้นเปาแถวสันกำแพง แถวไทยซิ้วเปล่า
ค่ะ
ไทยซิ้ว
หลังหลังชินวัตรไหมไทย
หลัง หลังชินวัตรไหมไทย
ใช่ค่ะคนละเส้นกับชินวัตรชินวัตรอยู่เส้นนี้
คนละเส้น แล้วใช่ ใช่อยู่ตรง เอ่อ ไหม ไอ้อะไรนะ เอ่อ เชียงใหม่ เอ๊ย ไม่ใช่ เชียง ไทยซิ้ว เชียงใหม่ไทยซิ้ว
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ของเราก็
คนละส่วนกัน อ๋อ
ใช่
เออ เดี๋ยวเดินไปดูตรงโน้นก่อน อ้าว <chuckles> ว่าจะไปแล้ว ป้ายายมา <chuckles> มาพอดีเลยครับ Viens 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 voir เออ เรียก เอ่อ เรียก เอ่อ นักท่องเที่ยวมาดูว่าเขาทำยังไง เนี่ย ๆ เขาทำแบบเนี้ย เอาจริง ๆ ก็ไม่เคยเห็นนะ เพราะมันเป็นก้อนแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นเส้นแบบนี้
เอาเนี่ยค่ะทุกอย่าง
ต้นมาเลยก็ยกกระถางต้นมาเลย
ไปหมดเลย ไปย้อมไปอะไรกัน
เออ นักท่องเที่ยวทึ่ง ทึ่งปนอึ้ง ตะลึง ตะลึงจังงังเลยอะ <chuckles> ตะลึงจังงังเลยกับคุณป้าที่เขาทำ เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เข็นฝ้ายเหรอ?
ปั่นไส้
ปั่นฝ้าย อ๋อ ไม่ใช่เข็นฝ้าย ถ้าเข็นฝ้ายจะอีสาน ถ้าปั่นฝ้ายก็ทาง ทางเหนือ อ๋อ อีสานเขาเรียกปั่นฝ้าย ทางเหนือเรียกเข็นฝ้าย
ของไม่เจ็บ
ฮะ
ของเชียงใหม่
ของเชียงใหม่ ของแม่แจ่มแม่นก่อ เออ เชียงใหม่ แม่แจ่มเนาะ อืม ถ้าจะดู ด ดูจริง ๆ แล้วต้องไปดูที่แม่แจ่มเลย
เชียงใหม่ก็มี
เชียงใหม่ก็มี อ๋อ
บ้าน มันพี่นุชนะจันนุชสลาย
อ๋อ อ๋อ ๆๆ
สับกะทิ
อ๋อ ๆ ๆ
จ้ะ
เทคโนโลยีอาหารและบริการ
อืม On va voir d'autres choses. ไป อันนี้ก็ทำหมวก อันนี้หมวกอะไรครับเนี่ย เหมือน
หมวกคนเหนือ
ไม่ หมวกคนเหนือหรือหมวก เอ่อ คนมูเซอ
หมวกคนเมือง
คนเมือง หมวกคนเมือง นี่คือหมวกคนเมืองเนาะ
หมวกคนเมือง
ผมก็นึกว่าเป็นหมวกทางมูเซอ ทางบนดอย อะไรเงี้ย
ใช่มันคืออีกแบบหนึ่ง
เออ คนเมืองแท้ ๆ เลยใช่ไหม หมวกแบบเนี้ย คนเมืองล้านนาเนาะ
เมืองล้านนา
ดูเขาทำหมวกล้านนา C'est le chapeau traditionnel de Thaï du Nord. Mais d'abord, je pense que c'est le chapeau des montagnards, mais enfin, c'est le chapeau traditionnel des Thaï du Nord.
D'accord.
อืม <chuckles> คนเหนือยิ้มสวยเนาะ <chuckles> พรุ่งนี้ก็กลับแล้วสิวันนี้วันสุดท้ายเสียดายเมื่อวานก็มาเลยทำไมไม่เจอเมื่อวานผมงงตัวเองมากเลย
เข้ามาตรงไหน
มาตรงนี้แต่ไม่ได้มองมาทางนี้
เออไม่มาตรงนี้
โอ้ผมงงตัวเองมากเลย <chuckles>
Et derrière, c'est quoi?
ดี ฮะ
Derrière?
อ๋อตรงนั้นก็ทำอะไรฮะ ตรงนั้น
อ๋อสักพระ
พระ
ไม้พลอยเป็นพระ
พระ
ทำไม้พลอยให้เป็นลูกพระ
ทำ ทำ ทำไม้ไผ่
ให้เป็นลูกพระเข้าไปดู
อ๋อ on peut entrer voir ไป on peut เข้าไปได้เนาะถอดรองเท้าก่อนเนาะถอดรองเท้าก่อนถอดก่อน Il faut enlever les chaussures avant d'aller. Bah, il est en train de tailler la statue Bouddha avec le bambou.
Ah, d'accord, ok.
Oui. มาดูเขาอันนี้แกะสลักรูปพระจากอะไรนะไม้ไผ่เนาะอืมเอวันนี้โชคดีมากเลยได้มาเจออะไรที่ที่แบบ J'ai la bonne chance.
<laughs> Oui. Ouais.
ไอ้นี้ทำอะไรครับเนี่ย
คัมภีร์
ฮะ
คัมภีร์ผ้าห่อคัมภีร์
ทำเขาเรียกอะไรนะคำห่อคัมภีร์
ผ้าห่อคัมภีร์ค่ะ
ห่อคัมภีร์
คัมภีร์ก็เป็นแบบคำสอนคำ
อ๋อ
คำพูดอะไรที่เขา
เขาจะจะเขียนลงไปใช่ไหมเขียนหรือห่อไว้เฉย
เวลาเขาจะทำบุญ
เวลาเขาทำบุญ
อ๋อ
ทำอ่ะ
อ๋อ
ทำชื่อทำนะคะเอามาเอามาใส่ในนี่แหละก็ห่อ
อืม
เอามาใส่ในแล้วก็ห่อนี่เลย นี่เลย แล้วก็เอาไปใส่สังฆทาน
อ๋อไปใส่ที่สังฆทาน
แล้วก็ใส่สังฆทาน
ใส่โดยสังฆทานเอาไปตานพ่อแม่
เอาไปถวายที่วัดถวายแก่
ญาติตายายเฮา
อ๋อ
คนที่ล่วงลับไปแล้วของครอบครัวเราอะค่ะ
อ๋อ
เพื่อให้เขามีแบบชีวิตที่ดีในชาติหน้า
อ๋อโอเค c'est c'est
ไปดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์
ได้ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์อ๋อ Ça c'est la croyance des des Thaïs dans le nord et ce sont des safrans, c'est préparer le safran et puis donner au temple pour avoir euh, la bonne vie dans le futur hein, après la réincarnation.
Sur les lames de bois, tu vois.
โทษทีแฝดกันปะ
อะ
ฝาแฝดกันปะฝาแฝดกันหรือเปล่า
ไหนคะ
นู่นๆคนโน้นน่ะ
Et elles mettent le safran là-dedans?
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
แน่ใจนะใส่แว่น <chuckles>
Elles mettent le safran là-dedans, c'est ça?
อ๋ออันนี้เป็นของโบราณ
เป็นผ้าเลยค่ะลองจับได้ค่ะ
เป็นผ้าเลยแต่ของของโบราณถ้าของที่เชียงใหม่มันจะเป็นพลาสติก
เป็นทำมือ ใช่ค่ะ
อ๋อ
กันได้เอง
อันนี้จะเป็นของแม่แจ่ม
อ๋อของแม่แจ่มเอาของแม่แจ่ม
นะคะแต่จะทำมือแบบ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขา เรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเป็น
J'adore qu'ils mettent leurs offrandes là.
คัมภีร์
คัมภีร์คัมภีร์
คัมภีร์น้องเพิ่นเขียนไว้ได้นี่นี่นี่
อ๋อผ้าห่อคัมภีร์อ๋อนี่ไงที่เขาเรียกผ้าห่อคัมภีร์เนี่ย